สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพามาดูลูกไก่นะครับ ก็อายุของลูกไก่ชุดนี้นะครับ ก็ได้ประมาณ 3 สัปดาห์นะครับ ก็จะมีคละไซส์นิดนึงนะครับ ลูกไก่บางตัวก็มีความแข็งแรงนะครับ ก็โตเร็วนะครับ กินอาหารเก่งก็โตเร็วนะครับ แต่มีบางตัวที่เล็กนะครับ ก็เป็นเพราะ อาจจะเป็นเพราะว่าไข่ที่นำเข้าตู้ฟักนะครับ ฟองเล็กนะครับเขาเมื่อเขาฟักเป็นตัวออกมาก็จะมีตัวเล็กขนาดตัวเล็กนิดนึงนะครับ การเจริญเติบโตก็จะไม่ดีเท่า ลูกไก่บางตัวนะครับนี่ครับก็จะเป็นคละไซส์นะครับ นี่คือนะครับ ลูกไก่ทั้งหมดนี้ก็คือเป็นลูกไก่ชุดเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับ ที่ออกจากตู้ฟักพร้อมกันทั้งหมด แต่ว่าขนาดของตัวลูกไก่ จะไม่เท่ากันนะครับ ก็มันขึ้นอยู่กับที่ผมเรียนก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือมันขึ้นอยู่กับความแข็งแรงของลูกไก่แต่ละตัวนะครับ ก็ พฤติกรรมการกินนะครับ ตัวไหนกินเก่งก็จะโตเร็วนะครับ สำหรับอาหารที่ผมใช้เลี้ยงนะครับ ก็จะเป็นอาหารลูกไก่แรกเกิดนะครับ ที่โปรตีนไม่น้อยกว่า 21% นะครับ ก็จะเป็นนะครับก็จะเป็นอาหารที่คลุกยานะครับ พวก ยาแก้บิดนะครับ โรคทางเดินอาหาร โรคทางเดินหายใจประมาณนั้นนะครับ ก็ให้เขากินนะครับ ก็จะช่วยในเรื่องของ พวกขี้ติดก้นนะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ ก็โรคหวัดต่างๆนะครับ สำหรับนะครับ การอนุบาลก็ไม่ยุ่งยากนะครับ ก็เตรียมแค่น้ำแล้วก็อาหารแค่นั้นนะครับ ส่วนการวิธีการกินนะครับ การกินอาหารแม่ไก่ช่วยได้ครับ แม่มือปืนตัวนี้นะครับ ที่ผมใช้เป็นตัวที่ช่วยเลี้ยงนะครับ เหมือนกับเป็นพี่เลี้ยงเป็นแม่นะครับ ที่ช่วยสอนให้ลูกไก่ รู้จักกินอาหาร รู้จักคุ้ยเขี่ยรู้จักสัญชาตญาณของ ความเป็นไก่บ้านนะครับ รู้จักคุ้ยเขี่ยกินหญ้า กินข้าวเปลือก กินข้าวโพดนะครับ กินอาหารต่างๆนี่แหละครับ แม่ไก่เขาช่วยสอนทั้งหมดนะครับ นี่คือข้อดีของการใช้แม่ไก่เลี้ยงนะครับ ที่สำคัญนะครับ ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือประหยัดไฟเราไม่ได้ใช้ไฟกกนะครับ ปกติแล้วผมจะนำแม่ไก่แล้วก็ลูกไก่ชุดนี้นะครับ อยู่ในโรงเรือนนะครับ แล้วก็ครอบสุ่มเอาไว้นะครับ ก็ตอนกลางคืนก็ใช้มุ้งคลุมสุ่มนะครับ ก็คลุมเอาไว้กันยุงกันลมให้นะครับ แค่นี้ลูกไก่เขาก็รอดนะครับ บางท่านบอกว่าเอ้าผมขังสุ่มไว้ทำไมมันไม่รอดนะครับ ก็บางท่านอาจจะขังใส่สุ่มที่เลี้ยงกับดินนะครับ ก็บางทีนะครับ ดินมันก็จะมีความชื้นในตอนกลางคืนนะครับ ก็เหมือนกับคลายความชื้นขึ้นมานะครับ แล้วก็ทำให้ลูกไก่นะครับ ติดเชื้อหรือป่วยได้นะครับ แต่ของผมจะเป็นพื้นซีเมนต์แล้วก็มีพรมไก่สุ่มไก่นะครับ ปูนะครับ ปูพื้นก็จะช่วยได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งผมต้องบอกอย่างนี้นะครับถ้าอยากให้ลูกไก่แข็งแรงนะครับ เราต้องนำลูกไก่นะครับแล้วก็แม่ไก่นะครับมาตากแดดในตอนเช้านะครับทุกเช้านะครับทุกเช้าทุกบ่ายก็ได้แล้วแต่สะดวกนะครับเพื่อรับวิตามินดีนะครับเพื่อ แล้วก็ยังเป็นการช่วยฆ่าเชื้อโรคในตัวไก่นะครับ ไล่พวกไรไก่ต่างๆเชื้อโรคต่างๆนะครับที่เป็นสิ่งรบกวน แล้วก็ทำให้ลูกไก่เราเจริญเติบโตช้านะครับ นำลูกไก่ตากแดดในตอนเช้าก็ช่วยได้เช่นกันนะครับ ที่สำคัญนะครับ ลูกไก่นะครับการขังไก่หรือเลี้ยงไก่อนุบาลไก่ในสุ่มแบบนี้นะครับที่สำคัญอย่าให้ขาดน้ำเด็ดขาดนะครับ เพราะว่าถ้าลูกไก่ขาดน้ำหรือแม่ไก่ขาดน้ำอาจทำให้ลูกไก่ตายได้นะครับเราต้องหมั่นดูนะครับแล้วก็ เปลี่ยนน้ำในทุกๆเช้านะครับในถังน้ำเราต้องเปลี่ยนนะครับเพราะว่าแม่ไก่เขาจะคุ้ยเขี่ยพวกดินพวกเศษอาหารเข้าไปทำให้น้ำเน่าบูดนะครับก็ลูกไก่กินเข้าไปอาจจะเป็นโรคนะครับอาจจะป่วยได้นะครับท้องเสียได้เช่นกันนะครับเราต้องบางทีสิ่งเล็กๆน้อยๆเราก็ ใส่ใจนิดนึงนะครับแล้วเราจะประสบความสำเร็จในการ เลี้ยงไก่นะครับ ก็เป็นเคล็ดลับนะครับเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับที่บางคนอาจจะมองข้ามแต่ที่จริงสำคัญนะครับเพราะว่าผมก็ลองผิดลองถูกนะครับ นี่ครับก็คือความแข็งแรงของลูกไก่3สัปดาห์นะครับมาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ก็ลูกไก่ชุดนี้นะครับผมก็คิดว่าจะเลี้ยงแล้วก็เพื่อนะครับคัดนะครับ ทำเป็นชุดแม่พันธุ์นะครับผมคิดว่าผมคัดตัวที่เป็นตัวเมียเพราะว่าเลือกคัดเพศแยกเพศตั้งแต่เล็กๆนะครับตั้งแต่อายุ3วันนะครับตอนนี้ผมก็จะทดลองใช้ สูตรลองใช้วิธีที่ผมได้ศึกษาจาก YouTube นะครับก็ลองทำดูนะครับก็ลองแยกเพศโดยการดูที่ปลายปีกนะครับถ้าผมใช้ได้ผลยังไงเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปนะครับให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับเพื่อแบ่งปันความรู้นะครับตอนนี้ผมแค่ทดลองแยกเพศก่อนนะครับ ครับลูกไก่ชุดนี้นะครับก็ผมไม่ได้ทำวัคซีนนะครับ วัคซีนนิวคาสเซิลแล้วก็หลอดลมอักเสบผมไม่ได้ใช้วัคซีนนะครับตัวนี้ ผมให้ธรรมชาติคัดสรรก็คือให้แม่เขาช่วยเลี้ยงถ้าตัวไหนแข็งแรงก็คือรอดตัวไหนไม่แข็งแรงก็ จำเป็นต้อง จำหน่ายก็คือตายนะครับก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่าธรรมชาติคัดสรรให้นะครับ ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าบางครั้งวัคซีนนะครับก็ไม่ได้ช่วยเราได้ 100% นะครับแต่ก็ช่วยได้ในระดับหนึ่งแต่ไม่ 100% นะครับตัวนี้ผมกล้าพูดได้เลยนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับการบริหารจัดการไม่ว่าจะเป็นความสะอาดหรือสิ่งแวดล้อมต่างๆมีผลหมดนะครับในการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงไก่นะครับ เพราะว่าผมทดลองมาแล้วนะครับลองใช้ทุกสูตรทุกอย่างมาแล้วนะครับก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ